ที่นาเนื้อที่ 14 ไร่ 2 งาน 54 ตารางวา ใช้ทางส่วนบุคคล เข้าออกได้ตามข้อตกลงเฉพาะ สภาพพื้นที่สม่ำเสมอ เอกสารโฉนด หน้ากว้าง 274 เมตร ลึก 130 เมตร น้ำอุดมสมบูรณ์ ผลผลิตดีทุกปี ราคาไร่ละ 230,000 บาท ที่ตั้งตำบลพลับพลา อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา สอบถามโทร 0852091116